อย่ากินสิ่งนี้อีก เจ็ด อาหารที่ทำให้ท้องอืดและลำไส้เน่าเสีย เบื่อไหมกับอาการท้องอืดท้องเฟ้อเรอทั้งวันรู้ไหมว่าอาหารบางอย่างที่เรากินเข้าไปทุกวันนี้และตัวการทำลายสุขภาพลำไส้ของเรา อย่าปล่อยให้ท้องอืดเรื้อรังทำลายชีวิตประจำวันของคุณ อาหารแปรรูปทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกลูกชิ้น หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปล้วนมีสารปรุงแต่งมากมายที่ทำลายแบคทีเรียดีในลำไส้ทำให้เกิดแก๊สและท้องอืดได้ง่ายๆหลีกเลี่ยงได้เลี่ยง น้ำอัดลมและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงทำให้แบคทีเรียไม่ดีในลำไส้เจริญเติบโตทำให้เกิดอาการท้องอืดและอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆได้อีกด้วย อาหารทอดและอาหารมันทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักขึ้นทำให้เกิดอาการท้องอืดและอาหารไม่ย่อยได้ง่ายๆโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ผักดิบบางชนิดเช่นบรอกโคลีกะหล่ำปลีอาจทำให้เกิดแก๊สในลำไส้ได้ง่ายควรปรุงสุกก่อนรับประทานเพื่อลดอาการท้องอืด ผลิตภัณฑ์จากนมบางชนิดอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดในผู้ที่มีภาวะแพ้แลคโตสลองสังเกตอาการตัวเองหลังดื่มนมดูนะคะ อาหารรสจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดอาจทำให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารและลำไส้ทำให้เกิดอาการท้องอืดและแสบร้อนกลางอกได้ ขนมปังขาวและผลิตภัณฑ์จากแป้งขัดสีมีใยอาหารน้อยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ไม่ดีเกิดอาการท้องผูกและท้องอืดตามมา หยุดทำร้ายลำไส้ของคุณด้วยอาหารเหล่านี้หันมาทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพลำไส้เช่นผักผลไม้ที่มีใยอาหารสูงโยเกิร์ตและอาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติกเพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกอย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณจะเริ่มดูแลลำไส้ของคุณอย่างไรวันนี้ปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเพื่อคำแนะนำเพิ่มเติม